ถ้ารับบำนาญมาแล้ว สาม เดือนนะครับ เดือนที่สี่ สมัครมสามเก้ายังได้รับบำนาญอยู่ไหมนะครับ ไปดูคำถามจริงกันครับ ถ้าได้รับบำนาญแล้ว สาม เดือน พอเดือนที่สี่ สมัครมาตราสามสิบเก้า ต่อเงินบำนาญยังได้รับอยู่หรือเปล่าคะ ขอบคุณค่ะนะครับ เราไปดูหลักเกณฑ์การเงื่อนไขของการเกิดเงินบำนาญกันก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้ตอบคำถามนี้ได้ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับของการเกิดเงินบำนาญชราภาพ หรือบำเหน็จชราภาพ เรามาดูกันที่บำนาญ เงื่อนไขการเกิดสิทธิกรณีบำนาญชราภาพ หนึ่ง จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ไม่ว่าระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม สอง มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สาม ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ สาม เงื่อนไขนี้ถ้าขาดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งบำนาญจะไม่ได้นะครับ หรือบำนาญจะยุติทันทีนะ อ่า มาพูดถึงเรื่องบำนาญนะ บำเหน็จเราจะไม่พูดถึงนะครับ อันนี้แถมมาให้นะครับ ซึ่งคำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ถ้าพี่กลับไปมาตราสามสิบเก้า เท่ากับความเป็นผู้ประกันตนถือกำเนิดขึ้นมานะ เพราะพอสมัครมาตราสามสิบเก้า คุณเป็นผู้ประกันตนทันที พอเป็นผู้ประกันตนนะครับ ผิดเงื่อนไขข้อสาม ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เมื่อผิดเงื่อนไขข้อสาม เงินบำนาญจะไม่ได้รับนะตอบชัดๆเลย เงินบำนาญจะไม่ได้รับทันทีนะครับ ก็ได้รับแค่สามเดือน เดือนที่สี่คุณสมัคร มาตราสามสิบเก้า คุณชำระไป คุณก็ไม่ได้ส่วนของความเป็นผู้ประกันตนแล้ว เออเอ้ยไม่ใช่ คุณก็จะไม่ได้รับเงินบำนาญแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งต้องเลือกนะ หลายท่านเข้ามาตราสามสิบเก้านะครับ โดยอาจจะทิ้งเงินบำนาญนะ และหรือไปรอเงินบำนาญช่วงที่ออกมาตราสามสิบเก้าอีกก็ได้นะ เพราะมาตราสาม เอ่อ เพราะว่าเงินบำนาญชราภาพเนี่ย เงื่อนไขมีแค่สามเงื่อนไขนี้เท่านั้นเอง ถ้าคุณกลับมาเป็นผู้ประกันตนเงื่อนไขนี้ไม่เกิดแล้ว เพราะ เพราะคุณต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน เมื่อกลับเป็นผู้ผู้ประกันตนนะครับ มาตราสามสิบเก้า หรือมาตราสามสิบสาม บำนาญจะหยุดทันที จะไม่ได้รับบำนาญต่อแล้ว ต่อให้อายุ ห้าสิบห้า ปี ต่อให้ส่งครบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ แล้วคุณจะไปได้รับต่อเมื่อไหร่นะครับ เมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ เมื่อคุณออกจากความเป็นผู้ประกันตนอีกรอบหนึ่ง คุณก็รับบำนาญต่อกันได้เลยนะครับ อ่า นะ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับด้านล่างเลยทุกคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามทุกๆท่านก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท sso ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ Channel เราด้วยนะครับ Rangforever Project นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ประกันสังคมการเขียนโปรแกรมโปรเจกต์ต่างๆนะครับ แจกอยู่ใน Channel เรานะครับ รายละเอียดมีให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็มี playlist เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวให้ดู playlist นะนะครับ playlist หมวดหมู่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมโปรเจกต์นะครับ เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ สอนการเขียนโปรแกรม Database ต่างๆ รวมถึงรีวิวเกมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มาณที่นี้ด้วยนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย กดรัวๆเลยนะ